สวัสดีค่ะทุกคน Story of Love สายฝอสายเลาะค่ะ วันนี้ก็มาทักทายกันวันพฤหัสนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง เรากับแฟนของเรานะคะ มีลูกหรือไม่มีลูกนะคะ ก็สำหรับเรานะคะทุกคนเราไม่เคยแต่งงานมาก่อนค่ะ แล้วก็ไม่เคยมีลูกมาก่อนค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้นะคะ เราเคยดูดวงนะคะทุกคน สามสี่เจ้าเลยค่ะทุกคนเขาก็จะบอกว่า บางคนก็บอกว่าเรามีลูก บางคนก็บอกว่าเราไม่มีลูก แต่ว่าจะมีหมอดูคนหนึ่งค่ะทุกคนเขาอะมาดูดวงที่ตั้งแต่เราเด็กๆเลยนะคะ เราก็ไปดูดวงเหมือนเป็นเขามาที่บ้านของตาข้างๆบ้านนะคะทุกคนเราก็ไปดูดวงกับแม่ค่ะ ทุกคนเขาก็บอกว่า เราอะเป็นเหมือน จะไม่มีลูกค่ะทุกคนแล้วก็ คู่ของเราก็คือจะเป็นต่างชาติค่ะทุกคนแล้วเราอ่ะก็คือถ้าเกิดเหมือนไม่มีอุบิเหตุ ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับชีวิตเราตอนเด็กๆอะค่ะ พอเราโตมาเราก็จะได้เหมือนพลัดถิ่นนะคะทุกคนไม่ได้อยู่ถิ่นฐานของตัวเองอะไรเงี้ยก็จะเป็นเหมือนแบบ เกิดที่นี่แต่ไปย้ายไปทำงานที่อื่นไปโตที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกประมาณนั้นแล้วก็เราก็เลยเหมือนแบบ แม่ของเราอ่ะก็เลยเหมือนกลัวการที่จะ ขับขี่รถมอไซค์มากค่ะตอนเด็กๆอะค่ะเวลาเราจะไปไหนแม่ก็จะบอกว่า ไม่ให้เอามอไซค์ไปก็คือเหมือนไม่ให้ไปไหนค่ะทุกคนตอนเป็นเด็กนะคะแต่พอเราโตขึ้นมาหลังจากจบเรียนจบม.6 ใช่ไหมคะเราต้องไปเรียนต่อที่ในตัวจังหวัดมหาสารคามอะค่ะ อันนี้แม่ก็ ให้เอามอไซค์ไปใช้ค่ะทุกคนเพราะเหมือนแต่แม่ก็กลัวนะคะแอบกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับลูกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นอย่างนั้นแต่ก็เนี่ยค่ะทุกคนแต่เชื่อหรือไม่เชื่อนะคะหมอดูก็ บางคนก็บอกว่าหมอดูคู่กับหมอเดาใช่ไหมคะทุกคนบางคนก็เขาก็เดาชีวิตของเราอะ ล่วงหน้าได้อย่างเช่นที่เขาบอกว่าเราเหมือนจะเป็นเนื้อคู่เป็นต่างชาตินะคะทุกคนเพราะตอนแรกก็คือถามว่าเราชอบต่างชาติไหม ตอนนั้นอ่ะก็เหมือนจะมี ญาติญาติอะค่ะเขาก็จะหาต่างชาติให้เราเหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่ชอบค่ะทุกคนเพราะตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่า เราเดินกับต่างชาติแล้ว เราไม่โอเค <laughs> ตอนนั้นนะคะทุกคน หรือว่าเราต้องการที่จะหาเองก็ไม่รู้นะคะทุกคน แต่ว่า พอตอนเราโตขึ้นเราถึงรู้ความต้องการของตัวเองว่าอ๋อเราชอบต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ถามว่า เราต้องการที่จะมีลูกหรือเปล่าใช่ไหมคะ ตอนที่เราอายุ27 28อะถึง35ใช่ไหมคะทุกคนเราก็ plan ว่าเราจะมีลูกนะคะเราก็อยากมีลูก2คน ชาย1หญิง1ชาย2หญิง2หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็คือเราก็ plan เหมือนกันค่ะทุกคนแต่ว่าพอเราอายุเลย35มาแล้วอะค่ะทุกคนอายุ36 37อะไรเงี้ย เรา plan ก็คือเราคิดว่าเราไม่อยากมีลูกค่ะทุกคนเราก็เลยเหมือนเข้าเว็บไซต์หาคู่อะค่ะทุกคนถามว่า ตรงที่เขาให้เขียนประวัติของเราอะ เราก็จะเขียนว่าเราไม่ต้องการมีลูกค่ะทุกคนก็คือเหมือนถ้าเกิดผู้ชายเขา ในเว็บไซต์หาคู่ใช่ไหมคะเขามีลูกมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่ติดปัญหานะคะทุกคนเราก็จะรักลูกเขาเหมือนลูกของเราค่ะแต่ว่าถ้าเกิดผู้ชายที่เหมือนเขามีลูกมาแล้วแล้วผู้ชายที่เขาโสดเขาต้องการที่จะมีลูกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคุยกันตั้งแต่ตอนแรกที่คุยเลยค่ะว่าถ้าเกิดเราจะถามเขาเลยว่าเขาสูบบุหรี่ไหมเขาดื่มไหม เขาอยากมีลูกไหมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเหมือนเขาอยากมีลูกค่ะทุกคนเราก็จะบอกเขาเลยว่าแผนของเราคือเราไม่อยากมีลูกค่ะทุกคน อันนี้คือถ้าเกิดอยู่ในเว็บไซต์หาคู่เราต้องชัดเจนไปเลยนะคะทุกคนเพราะว่าบางคนน่ะ ที่เราดูใน YouTube เหมือนบางคนเขาก็จะมาคุยว่าเหมือนเขาต้องการมีลูกแต่สามีอ่ะไม่ต้องการมีลูกอ่ะก็ทำให้เขาเหมือนชีวิตคู่ในการดำเนินชีวิตคู่ของเขาอ่ะมีปัญหาค่ะทุกคนอันนี้มันสำคัญมากนะคะ เพราะว่าคือมันอยู่ด้วยกันอย่างดาราใช่ไหมคะที่เราเห็นอ่ะ อย่าง นุ่นกับท็อปใช่ไหมคะสองคนนั้นอ่ะเขาก็ไม่อยากมีลูกค่ะทุกคนแล้วก็อย่างอนันดา กับแฟนของเขาอะค่ะตอนแรกเขาไม่อยากมีลูกแต่ตอนนี้เห็นสัมภาษณ์ล่าสุดก็คือเขาเหมือนเปลี่ยนแปลง <laughs> ว่าการมีลูกมันก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันต้องเป็นทั้งสองฝ่ายที่อยากมีค่ะมันถึงจะเริ่มกันได้ แต่ถามว่าแล้วก็แฟนของเราใช่ไหมคะเขาเคยมีลูกมาหรือเปล่าใช่ไหมคะแฟนของเราไม่เคยมีลูกเหมือนกันค่ะทุกคนแต่ถามว่าเขาเคยแต่งงานมาแล้วหรือเปล่าเขาเคยแต่งงานมาแล้วค่ะแล้วเขาก็แต่งงานกับแฟนของเขาแฟนของเขาเป็นคน เกาหลีค่ะทุกคน แต่ว่าเป็นเกาหลีที่ไปเติบโตที่อเมริกา แล้วก็ไม่เคยเดินทางมาที่เกาหลีเลย แต่ว่าคือเหมือนพ่อแม่เขาอะเหมือนย้ายไปอยู่ที่อเมริกาค่ะ เขาก็เลยจะเป็นเหมือนแบบ ไม่ได้เอเชียจ๋าเหมือนเราที่แบบว่า ประเพณีอะไรอย่างเงี้ย วัฒนธรรมเขาก็ยังเป็นเหมือนอเมริกาค่ะ คือไม่ได้แตกต่างจากแฟนเขาก็เลยเหมือน ไม่เห็นความแตกต่างในการดำเนินชีวิตของเขา แล้วทีนี้แฟนก็บอกว่า แฟนของเขานะคะ เคยมีลูกมาแล้วสองคนค่ะทุกคนเป็นลูกสาวสองคน แล้วทีนี้แฟนก็เลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ก็ เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ถามว่าแฟนอยากมีลูกเพิ่ม หรือว่าอยากมีลูกเป็นของเขาเองหรือเปล่า แฟนก็คือไม่อยากมีค่ะทุกคนก็เลยทำให้เราแมทกันนะคะเราก็ไม่อยากมีแฟนก็ไม่อยากมี มันก็เลยแมทกันค่ะ ถามว่าทำไมแฟนถึงไม่อยากมีลูกเป็นของเขาเองใช่ไหมคะทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่าชีวิตของเขาอะ ชีวิตแต่งงานของเขาอะแล้วตลอดชีวิตอะเขาเลี้ยงลูกของแฟนเขามาตลอดชีวิตแล้วค่ะทุกคนเขาก็เลยเหมือนแบบว่า หลังจากที่เขาหย่าแล้วอะเขาก็เลยเหมือนแบบ แพลนที่จะไม่มีลูกแล้วค่ะทุกคนมันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบมีความต้องการที่ตรงกัน มันก็เลย ทำให้เหมือนแบบ อยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ได้มีปัญหานะคะ ทุกคน เรื่องคนนึงอยากมีลูก คนนึงไม่อยากมีลูกอย่างเงี้ย อยู่ด้วยกันก็คือ มันก็เกิดปัญหาขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน เราก็เลยคิดว่า ถามว่า ก่อนหน้านี้น้องชายเราอะ เหมือนแฟนเขาท้องใช่ไหมคะเราก็เลยเหมือนแบบแยบๆถามว่า เฮ้ยขอลูกเขามาเลี้ยงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ขอเขาเพราะว่าน้องชายก็มีลูกสาวแล้วคนนึงแล้วทีนี้แฟนเขาท้อง เราก็ไม่มีลูกแฟนเราก็ไม่มีลูกเราก็คิดว่าเอ้ยถ้าเกิดเราอยากได้หลานมาเลี้ยงอะไรเงี้ย มันก็จะ เราก็จะโอเคอะไรเงี้ยแฟนก็บอกว่าก็ลองถาม น้องชายดูว่าน้องชายให้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ลองถามน้องชายแล้วค่ะทุกคนน้องชายก็บอกว่า เขาเหมือน ลูกของเขาเนาะทุกคนใครก็รักลูกของตัวเองเขาก็เลย ไม่ยอมให้เพราะว่าถ้าเกิดเราเอามาเลี้ยงเฉยๆอะ เลี้ยงช่วงที่แบบเขาทำงานอยู่กรุงเทพหรืออะไรเงี้ยเขาโอเคแต่ว่าถ้าเกิดเหมือนเลี้ยงแล้วเหมือนยกให้เป็นลูกเราเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ได้ <laughs> แต่เราก็เลย เคยที่ มองดูว่าจะเอาน้องหมามาเลี้ยงค่ะทุกคน เราก็เหมือน เอ่มขอเคยไปดูน้องหมาที่ในหมู่บ้านนะคะทุกคนน้องหมาบ้านเรานี่แหละค่ะ <laughs> จะเอามาเลี้ยง แต่ว่าพอเราไป แล้วเราก็เห็นแล้วแหละ ว่าจะขอเขามาสักสองตัว แต่พอเรากลับมา เราก็มาคิดนะคะ ทุกคนว่าเราโอเคไหม เพราะว่าถ้าเกิดการที่เราก็หาข้อดีข้อเสียในการที่แบบว่า เลี้ยงน้องหมาอะไรเงี้ย เราก็เลยเหมือนแบบก็คุยกัน ถ้าเกิดแฟนบอกว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงน้องหมาใช่ไหมคะ เราก็จะเป็นเหมือนแบบ ไม่ได้ไปเที่ยวไปที่ไหนก็จะห่วงหน้าพะวงหลังเหมือนแบบว่าห่วงใยเขานะคะ เหมือนไปไหนไกลก็ไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ทำให้เราเหมือนแบบ เออเพราะว่าแฟนเขาก็บอกว่าเขาเกษียณแล้วก็ไม่ต้องการที่จะเหมือนแบบ ไม่ใช่ว่ามาอยู่บ้านแล้วก็อยู่บ้านตลอดเวลาไม่ได้มีเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากมีเวลาส่วนตัวในการไปเที่ยวด้วย ถ้าเกิดเหมือน เวลาเราจะไปเที่ยวอ่ะ แล้วน้องหมาเราอยู่บ้านอะไรเงี้ย เออเราก็จะห่วงเขาอะไรเงี้ย ไปแล้วก็ไปแบบไม่มีความสุขพะวักพะวง แล้วก็เอาไปฝากแม่ไว้อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็เป็นภาระของพ่อกับแม่อะไรเงี้ย เออเราก็เลยเปลี่ยนใจค่ะทุกคน <laughs> อยู่กันสองตายายนี่แหละค่ะ ก็เลยคิดว่า มันก็มันถามว่ามันเหงาไหม มันก็ไม่ได้เหงานะคะ ทุกคนตื่นขึ้นมามันก็เป็นเหมือนเราก็มีกิจกรรมของเราทำความสะอาดว่ายน้ำหรือว่ากวาดบ้านถูบ้านคือมันก็หมดวันไปแล้วค่ะ ทุกคนเขาก็บอกว่า <laughs> ไม่ต้องมีเด็กมาให้เลี้ยงก็ได้ เพราะว่าเราอ่ะก็เหมือนเด็กคนหนึ่งที่เขาต้องดูแลอยู่แล้ว เพราะว่าถามว่าเพราะว่าเราก็จะเป็นเหมือนแบบง้องแง้งง้องแง้งอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเราก็เป็นเหมือนเด็กอ่ะไม่ต้องหาเด็กมาเลี้ยงหรอกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นเหมือน เออโอเคเราตกลงกันที่เราจะไม่มีลูกค่ะ ทุกคนก็เนี่ยแหละค่ะบางทีการคนหนึ่งมีลูกคนหนึ่งไม่มีลูกมันก็จะทำให้ปัญหาชีวิตคู่อ่ะมันมีปัญหาเหมือนกันค่ะทุกคนก็ยังไงคลิปวิดีโอนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย